นี่เมนูอะไร
หอยแครงหนูก็สั่งแล้วเดี๋ยวมา
อันนี้
ยำ
ไหลไหลไหล ยำไข่แดง
ยำไข่แดง
อันนี้ยำไข่แดงไอ้เนี่ย
หอยแครง
ยำหอยแครง
ยำแซลมอน
ยำแซลมอน เนี่ย
กุ้งสุก ปูมา
ครับ
อันนี้ยำไอรีน
นี่นี่อันนี้ยำนะ
แซลมอน
แซลมอนเหมือนกันสั่งแซลมอนมาสองจาน
นี่ อ๋อ แล้วคนนู้นน่ะทางโน้นน่ะ
กินเลยอะยง
ยำไอรีน
รอ ไอรีนยังไม่มาของไอรีนยังไม่มา
พี่ไอ พี่ไอครับ
เย็นมาจอย
ทำไมเปิ้ลใครว่าอะไรบอก
ที่นั่นคือปาก
อันนี้ใช่เยอะอยู่มันจะนั่นกัน
มันก็พักกัน ตั้งแต่ขึ้นงานก็ยังไม่หยุดถ้าไม่คนกะเพรา
บอกตำส่งมารัวๆถ้าจานแค่นี้บอกตำส่งมารัว
ฮะ อืม
อืมดูลงละ ครับ
อ้าวแล้วไอ้วินกินอะไร
พิซซ่าไง ยังไม่มา
ๆอีกสักสองเดือนกลับพิจิตรรอบมะนาวน่าจะเยอะ พอไปดูลูกเล็กๆๆๆกลับไปเอา
อืม ที่ไหนก็เยอะถ้าอีกสองเดือนนะ ไม่ต้องไปยะพิจิตรหรอก
พี่ดีก็กำลังออก
ที่บ้านเนี่ยกำลัง
หาเรื่องกลับ
แต่พี่จิตรมะนาวแป้นนะ
อืม
บ้าน ที่บ้านเขาปลูกกันไง เหมือนอย่างบ้านไอรินเนี่ย
พี่จิตรนะเขาจะปลูกมะนาวแป้น
อืม
มะนาวแป้นมันทางสมุทรสาครนี่หว่า
ร้านร้านร้านค้าหลานสาวมีทุกอย่าง จะเอาอะไรกาแฟ กับข้าวอาหารตามสั่งส่งพัสดุทำขนม เหมือนพัสดุอะ
เอาที่ลูกค้า
ไม่สบอารมณ์
อยากกินแล้วรอ
ไม่สบอารมณ์ก็ไม่ขายไม่ทำ มีก็บอกไม่มี
จริงๆก็น่าจะเอาพวกขนมข้าวเหนียวจีมา
นะครับนี่
พี่ปุ๊กก็สั่งไว้ให้เหรอข้าวเหนียวอ่ะ
สั่งไปแล้ว
อืม อืมอร่อย
โอเคอะไรบอกเข้าไป
นี่ยำปลาแซลมอน นะ อันนี้อะไรนะพี่ภูมิ
เอา
เส้นแก้ว
ยำเส้นแก้ว อันนี้ ยำหอย
เทใส่รวมกันก็ได้เลยนะ
ยำหอยแครง ยำหอยแครง
เอาไหมข้าวอ่ะพี่ดาวแบ่งไก่ลินนี่
เอาเราเอาความ
อืม
อันนี้กุ้งสดเหมือนเมื่อกี้เหรออ๋อยำปู ยำปูม้าเหรอ
ไอลินจะกินข้าวอ่ะเอาเปล่า ฮะ อ่ะข้าวหน่อย
จานน้อยตรงนี้ไม่เป็นไร
อ่ะ กินก่อน
ทอด
เอาไก่ไหม
อันนี้อะไรนะ
มะนาวมะนาวนะ
นี่อะไรนะแม่ปอปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะ แม่เขาทอดเจ็บก็ได้
นะ
เขาทอดเจ็บกัน มีข้าวโพดกัน
เป็นไฟ นี่ต้มยำอะไรนะ ต้มยำน้ำข้น นี่ต้มยำอะไรพี่
ไม่รู้
ต้มยำอะไรเนี่ย
น้ำข้น
มีกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ยำกุ้ง
น้ำข้น
อืม น่าทานมาก
ไม่สั่งข้าวมาให้แม่กินอ่ะ
เอาวะอืมสั่งเลยไม่ต้องเอาเจ็ดตลาดแบบธรรมดานี่แหละ
อืม
เอาข้าวเปล่า
ข้าวอย่างนี้แหละผัดไข่ไข่นะ
ปูปลาร้าปูปลาร้าอืม
ปูปลาร้าปูปลาร้า
ก็สวยนะแม่ขนมจีน
เอาไหมข้าวอ่ะ เอาไหม ข้าวมาเส้นพอนะ หน้าโต๊ะใหญ่ไม่ใช่
อะไรนะ ส้มตำข้าวโพด อืมอันนี้เป็นสไตล์ของพี่ไอ เปิ้ลเนาะ
เดี๋ยว
ลองดู
เคลียร์พื้นที่ก่อน
อืมอืม สุดยอด
มันไม่หลั่นสักว่าได้มันเล่นซูโม่วะไอ้ไอ้คนพี่คนนี้ที่เล่นอิ่มอ่ะ โอ้โห เงินเหลือเยอะแยะเลย
ยามันกินน้อยมันกิน
แต่กิน
บ่อย
บ่อยครั้ง
แกมาเล่าให้แม่ฟังแล้วโอ้
อร่อยมาก
บัดดิวนี่มันรวยเนี่ยมันมันก็รวยมันว่า มันมันว่าไอ้ดิวมันจะรวยแล้วมันขายเครื่องสำอาง